มาดูว่าวันนี้ยายจ๋าทำอะไรพี่น้องคะ อืมหม้อนึ่งปลา มาดูกันนะคะ เราจะเอาผักออกก่อนเนาะ อืม ใส่แบบหมกๆเลยทำแบบรีบๆ หิวๆไม่รู้จะกินอะไรนะคะคนป่วย อยู่ที่นี่ ป่วยก็ต้องลุกทำเองนะคะพี่น้องคะ มาดูหน้าตาของ นึ่งปลากันเอาผักออกก่อนเนาะ เอาผักออกก่อนนะคะ ผักชี อืม หอม เมื่อวานนี้ ตอนเย็นก็ไม่ได้กินอาหาร ฝรั่งเรื่องอาหารเขาช่วยไม่ได้นะคะ ดูหน้าตาของนึ่งปลายายจ๋าโอ้ พี่น้อง เดี๋ยวช้อนมาตักให้เด้อ ช้อนช้อน อืม ปรุงเครื่องแบบ น้ำออกซึมอุจุอุจุ อืมหอมผักชีนะคะปลาหนึ่งตัว นึ่งปลาแบบทรงเครื่องพริกแกงเนาะ ก็ตำหอมตำตะไคร้นะคะทรงเครื่อง มาจ้ามากินข้าวกับคนป่วยพี่น้องคะ มาใส่จานแล้ว เหมือนห่อหมกเลยพอใส่เป็นเครื่องพริกแกงเนาะก็จะมีมีพริกมีตำหอมตำ ตะไคร้นะคะ อุ้ยน่าจะกินแล้วมีแหง อาหารบ่ายวันนี้ของคนป่วย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะบ่ายแล้วเนาะบ่ายสองแล้วนะคะ เออมากินข้าวด้วยกัน อยากกินแซ่บๆนึ่งปลาแบบใส่พริกแกงมาดูกันใกล้ๆพี่น้อง อืม นึ่งปลาแบบตำพริกนะคะ ตะไคร้หอมแดง นึ่งผัก ตักข้าวมานิดนึงเนาะเพราะเมื่อวานนี้ตอนเย็นไม่ได้กินข้าวเย็นมีแตงโมอยู่ข้างๆนะสามีซื้อมาให้ เป็นยังไงลองมาชิมกันดูนะคะ กินยามากปากคอก็ ก้านไปหมด อืม รสชาติก็หอมเลยอ่ะ เผ็ดเลยนะคะ อืม แซ่บเลยอ่ะ <laughs> อยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆ คิดถึงคนเมืองไทย คิดถึงนะนะ คิดถึงยายๆ ทำอาหารให้กินนะ มาพี่น้องคะ เจ็บป่วยถามว่าสามีดูแลไหม เขาดูแลนะคะ แต่เรื่องอาหารเนี่ย เขาทำให้ไม่ได้เนาะ หุงข้าวโอเคอยู่ นี่ก็ข้าวเขาหุงเมื่อวาน แล้วเราไม่กินเองนะคะ อืม หอม หอมเครื่องแกง รสชาติ ยายจ๋าก็ ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำปลาแล้วก็รสดีแค่นั้นเองคลุกพริก พริกตำใส่ ตะไคร้หอมแดงนะ ใบมะกรูดเนาะ อืม อร่อย ถ้าหยอดน้ำปลาร้านี่เป็นหมกเลยนะเนี่ย ปลาตัวหนึ่ง ก็ถ้าพูดเรื่องบ้านเราก็เหมือนคล้ายๆปลานิลเนาะ ปลานิลทะเล <laughs> โคบ้า เหลืออยู่อีกสี่ตัว บอกสามีไว้แล้วถ้าลดราคาก็ ไปเอามาไว้ให้เมียกิน ใส่ตู้แข็งนะคะ ไม่เคยซื้อสดๆ อืม ซื้อมาสดๆ แบบลดราคา แล้วเอาเข้าตู้แข็งพูดผิด ถ้าซื้อกินแบบใหม่ๆ อยากกินแล้วเดินไปซื้อเลย อันนั้นน่ะแพงนะคะ ตอนนี้ยายจ๋าดูกิโลตั้งสิบเก้ายูโรไม่ไหว เพราะว่า ของที่จะใส่ตู้แข็งได้ เพราะว่าเขาเอามาใหม่ๆสดๆ พอเราเข้าไปเอาออกมา มันก็สดหวาน เหมือน เหมือนปลาสดๆนี่แหละพี่น้องจ๋า ท่านเป็นปลาใหม่ครั้งแรกนะคะ ฟังแต่ยายจ๋าบอกว่า สามีซื้อของ ลดราคาให้กินนะคะ ของลดราคาเขาเรียกว่าของโปรโมชั่นนะคะ ไม่เรียกว่าของใกล้หมดอายุแล้วลดราคาเนาะ อันนั้นก็มีเหมือนกัน อันนั้นบางทีสามีก็ซื้อเหมือนกันนะคะ แต่คำว่า อย่างปลาเนี่ยเขาไม่เรียกว่า เขาเรียกว่าโปรโมชั่น อืม พูดผิดนะคะ โปรโมชั่นซื้อเยอะๆ ซื้อแบบหกกิโลเป็นลัง ได้ราคาถูกๆ อะไรอย่างเงี้ยไง เหมือนหมู เวลาสามีซื้อเวลาเขาโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งกิโล แถมหนึ่งกิโล อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีจัดเนาะ ถ้าคนอยู่ในเบลเยียมนี่จะรู้ ว่าไม่ว่าปลาหมูกุ้งไก่ เขาจะทำกัน เป็นอย่างนั้นก็จะวนกันไปนะคะ คนที่ช้อปปิ้งแล้วมี หนังสือช้อปปิ้งนะคะ เขาก็จะแจ้งมาส่งถึงบ้านเนาะ แม้กระทั่งแชมพูของใช้ของสอยทุกอย่าง สองแถมหนึ่ง ในตอนนี้เหมือนในเกริกฟัตนะคะ ของใช้วิตามิน สองแถมหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ของที่เสียนะคะ เอาจริงแล้วทำวิดีโอเมื่อกี้ไปแล้วก็นอนต่อ มันมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ ไม่รู้หมอไปกดเจอเส้นหลับหรือเปล่า ยิ่งหลับแล้วยิ่งเพลีย รู้สึกเพลียเหมือนกับจะนอนได้ทั้งวัน อร่อยพี่น้องค่ะ คิดถึงแม่บอกไม่หิวแต่กินได้ <laughs> อันนี้ต้องกินเพราะกินยานะคะ แต่ก็อยากกินของแซ่บแบบเนี้ย อยากอ่ะ อืม เผ็ดๆแล้วก็มีแหง แต่ก็ไม่อยากกินส้มตำนะ อืม อร่อย มะเขือนึ่งไปด้วยกันกับปลา ปลานี้เขาจะแน่นๆเหมือนปลานิลเนาะ อืมระวังคอเคล็ด อาการน่าเบื่อหน่ายมากตอนนี้เบื่อหน่ายตัวเอง อืม โอเคนะพี่น้องค่ะ ได้แค่นี้ก็เยอะอยู่ พอก่อน ทำข้าวไปนิดเดียว เอาไว้เติมรอบเย็น เอาจริงนะกินยาต้องกินข้าวทุกเวลา เป็นหมูแน่ ป่วยกระดูกเส้นไม่ผอมนะ เพราะยาเขาแรง ต้องกินอาหารรอง ท้องก่อนกินยา อืม แซ่บอะ ได้อยู่ กะหล่ำนึ่งกินกับปลาหวานเลยอะ ข้าวนี้ดิกลัวแสบท้อง พอแล้ว น้ำแบบยั่วๆของผักของปลามันออก ถึงเครื่องหอม มากินแตงโมกันดีกว่า มาผ่าแตงโมกันนะคะ รู้ว่าแตงโมเราจะแดงไหม อืม อืมลูกใหญ่มาก ยายดากลับมาตอนเย็น ยายดาชอบกินนะคะ มาลุ้นแตงโมกันดีกว่า เผ็ดเผ็ดเผ็ดแก้เผ็ด อืม สีสวยอยู่ ดูสิ อืม หอม หอมนะคะ หอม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  ยังไงอะของกินก็ไม่หนี อืม เหงื่อแตกเลยนะเนี่ย อุ๊บ ขอโทษขออภัย กินแค่นี้อิ่มแล้วหรอเนี่ย ปกติกินเยอะนะ ยาวันนึงหลายเม็ดนะคะ โอ้ย อืม หวาน อืม ใช้ได้อยู่หวานนะคะพี่น้องค่ะ อืม คลิปนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ เนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคำแนะนำด้วยนะคะสวัสดีค่ะ